แล้วคุณแน่ใจแล้วเหรอว่าจะแต่งงานกับมาลา
แน่ใจครับพ่อ
นี่คุณจะมาขอมาลาแต่งงานเหรอ
ครับ ผมอยากแต่งงานกับมาลา แล้วผมก็ขอมาลาแต่งงานแล้วด้วย
แล้วหนูก็ เซเย่นแล้วด้วย
นี่ ไม่เร็วไปหน่อยเหรอ ไม่เล่นตัวหน่อยเหรอเราอะฮะ
ไม่
แล้วคุณแน่ใจแล้วเหรอว่าจะแต่งงานกับมาลา
แน่ใจครับพ่อ
ตอนที่ขอเนี่ย ได้เป่าตรวจปริมาณแอลกอฮอล์อะไรเปล่า ไม่เมาใช่ไหม
ไม่เมาครับ
สติสัมปชัญญะครบไหม
มีครบครับพ่อ
แล้วคุณชอบมาลาตรงไหน
ชอบทุกตรงเลยครับ ชอบมาก ผมไม่เคยชอบใครขนาดนี้มาก่อน ผมอยู่กับมาลาแล้วผมมีความสุขครับ และผมก็อยากอยู่กับมาลาไปตลอด
นี่ แต่มาลามันทำกับข้าวไม่เป็นเลยนะ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น